เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Kaiju Universe กันอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ Kaiju Universe เขาก็ได้ทำการอัปเดต Biollante Remodel มาสดๆร้อนๆเมื่อวันนี้เมื่อเที่ยงคืนนี่เองนะครับผมซึ่งหลายๆคนที่เขารวยๆกันเนี่ยเขาก็น่าจะได้เล่นไปที่เรียบร้อยเลยสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะส่วนผมนะครับก็ ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมดูโอ้โหห้าแสน G Cell กับเลเวลเจ็ดสิบห้าของโรสโอ้โห แต่เขาก็อัปเดตมาให้มันโหดจริงๆอะแหละไม่งั้นมันคงไม่ปาไปขนาดนี้นะห้าแสนนี่มันตัว end game ได้เลยนะเฮ้ย ก็ถ้าผมไม่ไปติดไอเกมบางเกมก่อนป่านนี้ผมก็น่าจะได้ไปแล้วแหละวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นเจ้าโรสกันก่อนนะครับคลิปนี้เราจะมาเล่นเป็น Biollante ร่างหนึ่งก่อนนะครับก็คือเจ้าโรสนั่นเองก็จะถือว่าเป็นการฟาร์มเวลไปในตัวด้วยนะครับผมจะเอาแม่งไป พี วี พี เนี่ยแหละเออแต่ไอตัวนี้ พี วี พี โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเออผมฆ่าไปแบบเยอะมากแล้วเออโอเคครับตอนนี้เราก็กำเนิดมาแบบอุลตร้าแมนแล้วกางแขนอย่ากางแขนดิเฮ้ยแล้วตอนนี้มีชนูอัลฟาผมยังกางแขนอยู่เลยเนี่ยท่านผู้ชมอ่าตอนนี้ก็วิ่งได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้ชนูอัลฟากำลังโดนคิริวย่ำยี ผมบอกเลยว่าผมผมไม่ทีมนะผมจะฆ่าแม่งสองตัวนี่แหละถ้าฆ่าได้เข้าไปเลยครับผมนี่ จ้วงเข้าไปนี่ท่านี้ท่านี้บอกเลยว่าท่าหา เอ็กซ์ พี ชั้นดี เอาเชียนูตายไปแล้ว ต่อไปก็แกแล้วคิริวเฮ้ยตายแล้วเห็นไหมเห็นไหม โคตรจะแรงแล้วพุ่งไปเหยียบเรียบร้อยครับผมดูท่านผู้ชมมันโหดขนาดไหนไอ้โล้นเนี่ยไปหมายแล้วมูโตมูโต มูมูโตเพชรผู้ฮะมันจะเอาไงวะเออมันก็จะสามารถกด V ในการเปลี่ยนโหมดได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่เป็นโหมด Q ถ้าใครมาโดนในตัวเนี้ยไอ้ไอ้หลุมดำๆเนี่ยมันจะนี่มันจะติดติดสถานะอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเราก็จะได้แบบหิวเลือดไปในตัวด้วยนะครับ เนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันโง่แล้วไอ้นี่มันโง่แล้วมันมาโดนเนี่ยแล้วผมพุ่งไปไหนเนี่ยเฮ้ยเอาเรียบร้อยเห็นปะติดสถานะจนตายคิดดูเอาระเบิดไปด้วยเออแต่มันตายไปแล้วเนี่ยโอ้โหนี่นี่นี่เราเจอพ่อครับท่านผู้ชมครับนั่นจะเวลเวลร้อยแล้วนั่นน่ะเผลอร้อยกว่าด้วยซ้ำอยากได้ ฝากไว้ก่อนเถอะไม่เกินไม่เกินไม่เกิน สัปดาห์นี้ไม่ได้วะก็สัปดาห์นี้ผมอันนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับเพราะว่าผมต้อง ไปเข้าค่ายกับโรงเรียนนะครับไปตั้งสามวันบ้าหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับอาจจะได้ไม่ได้ดูคลิปผมสักหนึ่งอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมเตรียมตัวละเออนี่ก็วันอาทิตย์แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าโลนมันจะสู้อัลติมาไหวหรือเปล่านะครับทำการเปิด buff ไปก่อนครับผม skill G นะครับเป็นการ buff แล้วก็เปิด กดท่าสองไปให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับอันนี้สูตรผมไม่รู้คนอื่นเล่นไงผมเล่นแบบนี้เอาเข้าไปเลยมันจะไปไหนเนี่ยเฮ้ยจะสู้จะสู้มันไปไล่มันไปไล่ไมนัสวันว่ะท่านผู้ชม เออไปไล่ไมนัสวันครับ ไมนัสวันนิ่งไปแล้วไมนัสวันนิ่งไปแล้ว วันนี้เราอาศัยจังหวะอร่อยครับ อืมจิ้มมันไปเอาสองตัวเลยเก็บรวบ อืม เอ็ก พี ชั้นดี เอ็ก พี ชั้นดี เรียบร้อยไมนัสวันไปแล้วอุ้ยแรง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 เกินบางที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นให้มันมาไล่ผมนะให้มันมาไล่ผมผมจะล่อมันไปติดกับไอ้หลุมดำมันจะตายแล้วเห็นไหมเนี่ยเอากดไปติดกดไปติดใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ้าวตายฮะโอเคครับตอนนี้ผมก็จะมาล้างแค้นมันอีกรอบเมื่อกี้มันฆ่าใครไว้ฮะมันทำอะไรฮะเกลียดแค้นไปไหนมันว่ายหนีเหรออืมจิ้มตูดครับ โรนี่ถือว่าว่ายน้ำไวอยู่นะ ก็ไม่ได้ไวมากหรอกแต่ท่าโจมตีมันแบบ มันมันมันค่อนข้างที่จะยาวนี่ดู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 จะชนะแล้วชนะแล้วเนี่ยเรียบร้อยเฮ้อเฮ้อ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าโรสก็ถือว่าเป็นตัวที่ฟาร์มไม่เบื่อนะผมผมไม่รู้สึกเบื่อเลยนะฟาร์มโรสเนี่ยสนุกดีนะครับฟาร์มได้ทั้งตึกทั้งทั้ง พี วี พี ก็ได้ พี วี พี ก็ดีเลยส่วนการฟาร์มตึกของผมเนี่ยอันนี้เป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากเล่นไปเอา Biollante อย่างเงี้ยคนที่ได้นะไม่ต้องมายุ่งนะครับไปไกลเฮ้ยไม่ใช่หยอกหยอกนี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับต้องต้องใช้ท่าสามแบบนี้นะคือเราต้องกดท่าสองให้มันขึ้นแบบนี้ก่อนนะถึงจะใช้ใช้ฟาร์มได้จริงๆฟาร์มได้ทุกท่านะครับท่าหนึ่งสองสามเนี่ยแต่ต้องเป็นสามอันนี้นะสามอีกอันนึงไม่แนะนำเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงดูท่านผู้ชมดู เอ็กซ์ พี ไว้ดีๆนะครับปึ๊บ ฟับฟับฟับดูดูไหลไหลไหลจัด เอ็กซ์ พี โคตรไหลครับ เป็นท่าที่ฟาร์มดีมากนี่เราก็ใช้หนึ่งสองไปก่อนอย่าไปใช้ท่าสามอันนี้นะเนี่ยไอโรซ่าอะไรซิมอะไรของมันเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เอ็กซ์ พี มันก็ มันก็ได้อยู่นะแต่มันมันไม่มันค่อนข้างเปลืองอ่ะแล้วมันพังตึกเยอะด้วยนะครับแนะนำเป็นท่านี้ดีกว่าเนี่ยเยอะได้ดีกว่าเยอะเลยดูดิโอ้โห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 นี่ เอ็กซ์ พี ยังไหลครับอะไรว้ายหนอนหนอนว้ายกลัวหนอนกลัวหนอนจะไปกลัวอะไรว่าเราเป็นไบโอเลนเต้ล้นเลยนะเว้ยเฮ้ยถึงขั้นเป็นเซลล์ก็อตซิลล่าจะไปกลัวอะไรแค่หนอนมอท่าตัวกระเปียกนี่ไงไม่เท่าไหร่ครับบอกให้ตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อเจ้า Volcanic Biollante มาแล้วนะครับใครอยากได้ก็รีบไปซื้อกันไว้นะครับสำหรับไอ้ Volcanic Biollante เนี่ยเดี๋ยวมันก็ remodel มาเหมือนกันแหละเออมันน่าจะ up ราคาด้วยนะตอนนี้ราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะครับรีบไปซื้อกันเลยรีบไปซื้อก่อนมันจะ remodel เออจะมันจะทีมเหรอไม่น่าใช่ละ รีบเอาขึ้นมากันก่อน นึกว่าทำเป็นจะทีมอะไรวนๆอะไรนึกว่าจะไม่ฆ่าแม่งเอ้ยจะเหลี่ยมมันซะหน่อยโลนมาเหลี่ยมก่อนมาแล้วครับมาแล้วครับเปิด buff เปิด buff ก่อนใจเย็น อ้าว buff แล้ว buff แล้วไม่กลัวแล้วเข้าไปเลยฮ่า อืมเอาเข้าไปหมุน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  ปุ้ม ท่าท่าคิวท่าคิว เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดนี่ดูดิดู regen อย่างไวอะดูดิ โกงจัดเลยครับ เออมาดิ อืมอืมไถไถไถเรียบร้อยมันมีผีเสื้อมาว่ะฮะ พอดีเป็นคนไม่ค่อยชอบแมลงครับอืมไม่ค่อยชอบแมลงเท่าไหร่อ่ะมันน่ารำคาญอ่ะตายไปซะฮ่าฮึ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 คำรามไปดิ นี่โหเสียงมันแบบโคตรหลอนนะต้องไปดูไอ้ภาคนี้นะไอ้ Godzilla vs Biollante เนี่ยไอ้ช่วงยูเฮเซเนี่ยเท่าที่รู้มานะครับมันจะมีแบบมันจะมีวิญญาณคนเนี่ยสิงสถิตอยู่ใน Biollante ตัวนี้ด้วยนะครับน่ากลัวจริงๆไปดูกันได้มาทำอะไรกันนะเฮ้ยคลิปนี้ผมจะเอาให้ถึงเวลหกสิบแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะปิดคลิปนะสู้กับอะไรวะไอ้คอจิเบตก่อนอะไรวะน่ะมันไปไหนน่ะมันกลัวอะไรผมเนี่ยฮะคือมันต้องหนีขนาดนี้เลยเหรอมึงบ้าแล้วยังไม่โดน damage อะไรเลยมันหนีแล้วท่านผู้ชมมันไปไหนอ่ะเฮ้ยมันจะหนีอะไรขนาดนั้นบ้ายังไม่ทำอะไรเลยหายไปแล้วครับอ้าวอยู่นี่นี่หว่าฮ่าหนีไม่พ้นหรอกหนีไม่พ้นหรอกพ่นไฟแล้วพ่นไฟแล้วไม่กลัวเว้ยเข้าไปเลยเออจิ้มจิ้มจิ้มเอ้ยกดผิดท่าชิบหายแล้วโอ้แพ้แน่แพ้แน่แพ้แน่เลยกดผิดท่าแล้วกดผิดท่าจังหวะนี้ยังไงอืมต้องจูกแล้วไม่ไหวไม่ไหวเอาได้แล้วท่าเร็วเหมือนกันนะเนี่ยมาดิวิ่งเข้ามาดิเออติดกับติดกับแล้วไม่ไหวแพ้แพ้แน่โอ้แล้วใครมามายุ่งอีกเนี่ยโอ้ขอดิเนี่ยเวลน้อยกว่าตั้งเยอะเนี่ยมันต้องชนะบ้างแล้วฮะเออต่อไปต่อไปไอ้เขียวเออให้มันได้อย่างงี้ดิวะเออโอ้ อาร์ พี โอ เสือกเสือกอืมอืมอืมปั่นไปจบจบจบอ๋อลอยลอยไปไหนไม่ใช่ตัวบินเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเอาว่ะไหวว่ะเก็บสองเว้ยเฮ้ยเก็บสองว่ะเออมันโชว์มันก็ต้องมีเข้าข้างกันบ้างอุ้ยตอนนี้คู่แค้นกำลังสู้กันครับก็อตยิเบตกับกิโดล่าโอ้ยแล้วก็อตยิเบตจะใช้ไม้ตายท่าอันโคตรแรงท่านี้โอ้แล้วโดนผมโดนผมโดนเฉยโอ้ยอยู่ไกลนะเนี่ยโดนได้ไงนี่มันจะไกลเกินไปแล้วเอาเรียบร้อยครับก็อตยิเบตแพ้อิงกิโดล่ามันเวลตั้งเท่าไหร่อ่ะเวลร้อยเลยมั้งน่ะมันเต็มหลอดเลยอ่ะเหลืองเหลืองเตอร์ผมมี Biollante ด้วยเฮ้ยไปเรามาดูกันดีกว่า Biollante กับกิโดล่าใครจะชนะมันหมุนอะไรมันไม่สู้เลยอ่ะเอ้าตายแล้วมั้งน่ะพิมพ์ว่าอะไรวะพีด <laughs> มันจะพีดเฮ้ยมึงก็ตัวตั้งตัวห้าแสนเลยนะเว้ยสู้เขาดิเอ้าคอหดแล้วครับเรียบร้อยตายแล้วไหนมาขอศึกสุดท้ายหน่อยดิขอไฟกับรถเป็นครั้งสุดท้ายเออมาศึกสุดท้ายศึกสุดท้ายของคลิปมามาอุ้ยแค่นี้มึงก็จะตายอยู่แล้วเพื่อนมอบซะเถอะไอ้น้องจิ้มจิ้มปิดฉากไปสวยๆเรียบร้อยครับแม่งจะกะจะแบบศึกสุดท้ายตายซะหน่อยไม่ตายอีกพออยากตายคือไม่ตายไงตายก็ต่อเมื่อมีคนฆ่าเราได้อืมแต่น่าจะตายแล้วแหละใกล้ละใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆตั้งบังไปก่อนนะเรียบร้อยครับไม่น่าเหลือ เออโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็เวลเอ่อหกสิบแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันแน่สำหรับ Biollante Remodel นะครับผมไม่ไกลไม่ไกลอีกแค่สิบห้าเวลเท่านั้นเดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อในจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มต่อนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปฟาร์มเจ้าโรสต่อนะครับผมให้ถึงเวลเจ็ดสิบห้าไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you.